กสวดจุลชัยอปกรณ์นามโมมีบุทธเตชะสารตนาตยะธรรมิกาเตชะปสิทธิปสิทธวานารายะปารามสุราสิทธิปมมาจาอินทาจัจจตุโรกาคัมบีลกกาสะสมุทาปุตุงคังคาจัสาพมัชย์ยะปสิทธิพ่วันตุเต ชัยยะชัยยะธรรมธารณีทารณีอุทติอุทตินาธินาธิชัยยะชัยยะข้าคนละตนละนิสัยนิไลใสเสนาเมรุราชพลนาราชีชัยยะชัยยะคำพีละสมพีนาเคธนาคีปิสาจับปุตตะการิชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโรคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาทานมุขชา ชัยยะชัยยะวาลุนณมุขสัตตาชัยยะชัยยะจำปาทินาคกุลคันโตชัยยะชัยยะคัดจ้คนนตุลงสุกะระผู้ชงสีภัยยะคาทีปาชัยยะชัยยะวะลุนณมุขยาตาจิตตาชิตตาเสนาริปุกนสุทินาระดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวิชัยยะชัยยะตารานิตาเรสศตาสุชัยยะชัยยะชัยยะธารานิสันตินศัทธา ชัยยะชัยยะมังกรรัญญาภาวะเกชัยยะชัยยะวรุณายาเกชัยยะชัยยะลักษณะสุรลักษเตชาชัยยะชัยยะพเมนทักขณาชัยยะชัยยะราชาธีลาสัจใจชัยยะชัยยะปัตถวิงสัพพังชัยยะชัยยะอาราหันตาปเจกพุทธสาวัง ชัยยะชัยยะมาเหสุโรหะโรหะรินเทวาชัยะชัยะพัมมาสุรโคชัยยะชัยะนาโควิรุธะโควิลูปักโคจันติมารวิอินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวะรุโนปิจะอากิวโยจะกปะจุนโหกุมาโรทัตตารัตโกอัฐะรละสะมหาเทวาสิทธิตาปะสะอาทะโยอิสิโนสาวกาสัพพชัยะลาโมปะวันตุเต ชัยยะธรรมโมจะสังโฆจะทัสสะปารโอจะชัยยะกังเอเตนะชัยยะเตเจนะชัยยะโสติปวันตุเตเอเตนะพุทธเตเจนะโหตุเตชัยยะมังกะลังชัยโยปิพุทธะสสสิริมัตโตอายังมารัสัะจปปปิมัตโตปราชายโยอุโกสยัมโพธิมันเตปโมติตาชัยยะตถาปะมะขะนามะเฮสิโน sa iyo sa mato ayang malasa sa papi mato para sa uko sa iyang puti mante tata inda nama hesino. may sino. Sa mato ayang malasa sa papi mato para sa uko sa puti mante tata itewa ka ชยโยปิพุทธะสสิลิมาโตอายังมาราสะจับปปิมาโตปาราชโยอุโกสยยมบพธิมันเตปโมทิตาชยตตาสุปนาคคานามิสิโนชยโยปิพุทธะสสิลิมาโตอายังมารสะจับปปิมาโตปะราชโยอุโกสยามบพติมันเตปโมทิตาชยตตาอินาคคนา มาเฮสิโนชัยโยปิพุทธัสสิริมัตโตอายังมาลัสสัจปาปิมัตโตปาราชัยโยอุโกสยัมโพติมันเตปโมติตาชัยยตตาสัพพมคะนามาเฮิโนชยนโตโพธิยมูเลสกายนังนันดิวัตโนเอวัง Tawang Wija yohohiya sujayamang kalie a apala cita palang ke siise batawipo kalie abiseke sababutanang akapat pamotetetik Sunakaang sumang kalang suapatang suhutitang sukano sumuhto casuyang pamacar supata kinang kaya kamang waca kamang bata Niti te patakina patakina ni wana banta te patakine te atarata sukita wilu puta sasane aroka sukita hota sahasa pe tipi sunan tu ponto ye te wa asa minta ne tika yuka sata hontu sukita hontu sapata rakantu sapasa tanang rakantu cina sasana Yakati patana te sang sape purentu makno rata yutakare pawa sentu wasang wasawara akaro kacu patawa te sang mi warentu cak sukang cita sukang arahan tu yatarang basuata mania masutang ewa me su sama. Samang pakawasawa tiang wiharati ce tawane anak ka pinti kasa rame tata ko paawa piku amante sipikawoti patante tite piku pakkawato pacat sussung pakkawae tatawoca upatawa pi kawe tata kataang ja. anu parawa tatakataang ditawasata tuutama tata. <tum> man mata sabe sangkara an catiang tata kato ai sampujati aa ti ai sampuji tawawa a sam tawa a jkatitese tinyapetipatape tiwiwak ratiwi pati Uti karo disabe sangkara anti. Upah tawa pika we tata kata nang anu, tata kata nang titawa tamati tata tamani mata sape sangkara tuka titang tata kato, abisam Api Sameti Api ti api puji tawa abisame tawa ते से तिपन्य पे तिपत्ता पे तिविवारा तिविपचा तिउतानी कारो तिसापे संकारा तुकाति उपातावा पिकावे तत्ता कतनं अनुपातावा तत्ता कतनं तितावा साथा तुतमा तितता Anatatitang tata kato a sampujati a samti Abis pujitawa a sam tawa ajikatite setipan nyape tipatpe tiwiwakre tiwi batik Uutani karo tiabe taama ata Ita mau cabwa atamaate บทสวดพระเทวกา,าัตะคาถาอติตังนานวะคเมยานาปฏิกังเขอาณากตังบุคุลไม่คนตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยาธาติตามปะหีนันตังอปันตัญจอาณากากตังสิ่งเป็นอดีตก็รับไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุปน,นันจโย รรมังตัตะตทาวิปัสสติอาสังหีลังอาสังกุปปังตังวิธามานุป,ปาุูหยเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแงนคอนแคนเขาวควรพอ่อกปูนอาการเช่นนั้นไว้ อิเชวากิจมาตปังโกชัญยามาราังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นาหิโนสังขารันเตนามาหาเสนนามาจูนาพระการผัดเปลี่ยนต่อมาจูราซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอาโหรัตามตันติตังตังเวพาเตคารตติสันโตอาจิกาเตมุนิ มูนีผู้สังงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกีย,ยกดการทั้งกลางวันกลางคืนนะว่าผู้เป็นอยู่ละแม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม,ม <c oughs> บทสวดธรรมสังเวคปัญะเวขคณะ สเพสังคาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปทมน้ำทมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสเพสสังคาราทุกขสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปทมน้ำทมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากพอเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสเปตมาอนัตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมีใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอาทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมารานางังความตายเป็นของยั่งยืนอาวัสังไมายามาริตพังเราจะพึงตายเป็นแท้มารณา,าปาริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตต่งางเมอยนี่ยต่างชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง,ม,าางม้าด้านนางเมนียะต่างความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะคนที่จะสังเวชอายังกายอยอาจิลังลางกายน้มิได้ตั้งอยู่นานอเปตะวิญญาโนขั้นปัสสากะวิญญาณจุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอทิเสสติจากนอนทับปะตวิงซึ่งแผ่นดิน กาลิงคาลังอิวะปะดุดดังว่าต้นไม้และต้นฟืนนิรัตถังหาประโยชน์มิได้อานิจจาวตาสังขาราสัสงขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทาวยธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความส่วนไปเป็นธรรมดาอุปจิตตวานิลุจันติคั้งเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังูปะสมโสุโข,ขความเข้าไปสงบรัง,งับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสเพสตามารันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะลิงสุจามาริสาเรที่ตายแล้วและกำลังจะตายต่เทวาหังมาริสาเมเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนาธีเมเอตตสังสยโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตาอย่างกินจิอย่างกินจิกกุศลังกรมมังสเพหิพเตหิกาตังปุญญโนอนุโมทันตุสุนันตุปนโทเยเทวะอาสามิงฐานะทธิกาตาทิกายุกัสตะหุนตุสุกิตะหุนตุทุกขะปมุนจันตุ Mata pita sukita untuk duka pamuncan tu sape ya tika sukita untuk duka pamuncan tu sape ayat tika sukita untuk duka pamuncan tu sape bisa sape ya ka sape pita sukita untuk duka pamuncan tu sape acariu percaya sukita untuk

ปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคาเรโพธิคาเรตาหิงตาหิงตาธรรมะาเนนนัปวันตุปูจิตาโสทิงการุณเตทาวิหารมัณฑะเลเถลาจำมะจานาวกัจจปิกาวสาลามิกาธนปฏิอุปัสกะกามาจเตสานิกามาจอิสาลัสสปานาปุตตาสุขิตาปวันตุเต Cah lapu cah ye pita an sampawa sang seta cata atau wo kang tamak walang pati cate te sape pito kasakar on tu sangkak yang ta cik lang tamata la cah sang sangko hotu sa makowa a taya cah hitaya cah amhe sampan ปุเนยามะธรรมอาริย์ปาเวทิเตปัสสนหุหตุสเปปิปานิโนพุทธศาสนเนสัมมาทารังปาเวเปาเวชันโตกาลเทวปาวัตสตุอุติปาวายะสตานังสัมิตังเนตุเมทะนิมาตาปิตาจัตตาจังนิจังลักขันติปุตตะกังเอวังพเอวังธรรมนะ ราชาโนปะชังรักขันตุสัพปะตาเทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปะตาชนิทุกขพยายปะตาชนิดพยายโสกปะตาชนิโสกหุนตุษเพปปิปานิโนเอตวตาจะอเมหิสัมปัตัง Punya sampatang sampat wanu tentu sampat sampat di ya tanang ta tentu silang lakan tu sapata pawana pila tahun Untuk kacan tewata kata sumangkara kata untuk sapang sumang karang rakan tu sapa tewata sapa putanu pawena soti untuk tarang Hontu sapang sumang karang rakan tu sapate wata sapatamanu pawena soti hontu nirantarang. Hontu sapang sumang karang rakan tu sapate wata sapa sangkanu pawena soti hontu nirantarang. Sapi buta para patapan cekanan jayang parangarantanan jatejina rakang Sape buta para pata pencekanan jayang parang arahantanan jatejena lakang pantami sabasoh. Sape buta para pata pencekanan jayang parang arahantanan jatejena lakang pantami sapi putta para peta pencekanan jayang parang ranta Jate jena ragang pantami Sabba Soh putta para peta panje jayang parang ranta Jate jena pantami Sabba Soh Sabte buta para peta pencekanan jayang parang ranta Jate jena ragang pantami Sabba Soh putta. buta para จยังาลังอรันตานั้นจตเตชนาลักขังพันธามิสัพพโสสัพเพปุธะปาราปตาปัญเจกานั้นใจยังาลางอรันตานั้นจตเตชนาลักขังพันธามิสัพพโสสัพเพปุถะปาราปตาปัญเจกานั้นใจยังพลังอรันตานั้นจตเตชนาลักขังพันธามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนนี้ข้าพเจ้าขอนมเก้าอุทิตวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนีพันปีหลวงพระพุทธเสด็จสุสวรรคารายเขาอานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวให้แกล้าคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุดจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจน่ออย่าได้มีแค่ข้าพเจ้าและครอบครัวขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาข้าพเจ้าและครอบครัวมีสมาธิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งอง,องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวาดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลน,นี้โปรดประสิทธิประสาทพอน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตายะเศรษฐี ท้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลตั้งพวงที่3ส,สิงอังโมเลดได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและลิทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ